มาเต้นกันเลยค่ะ
Coconut dear, coconut dear, how are you? How are you? Let me test your white flesh, let me test your white flesh, and the juice too, and the juice too. You have brown skin, you have brown skin, rough and coarse, rough and coarse. What a lovely tail you have, what a lovely tail you have. I like you, I like you.
สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้พบกับเราสองคนคุณครูเก๋ค่ะ
คุณ Kru Pim ค่ะ
ค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องอะไรคะ Kru Pim
หน่วยมะพร้าวนี่ค่ะ
มะพร้าวหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า
โคโคนัทนั่นเองค่ะ
ค่ะ ในลูกมะพร้าวนี้นะคะ มีอะไรที่น่าค้นหามากมายเลยเอ๊ะเอ๊ะเด็กๆเคยเห็นต้นมะพร้าวไหมคะ
ค่ะ
Kru Pim เคยเห็นไหม
เคยเห็นค่ะ
ค่ะ มันมีลักษณะยังไงคะ Kru Pim
ต้นมะพร้าวนะคะจะมีลักษณะลำต้นเป็นกระบอกสูงขึ้นไปนะคะบนยอดเนี่ยก็จะมีใบนะคะ
สูง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใบเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นแพ
ลูกมะพร้าวก็จะเป็นสีอะไรคะ
ลูกมะพร้าวนะคะจะแบ่งออกเป็นสองสีค่ะ ก็คือจะมีสีเขียวอ่อนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นลักษณะของมะพร้าวอ่อนนั่นเองค่ะ
ค่ะ กับมะพร้าวแก่นะคะ ก่อนที่เราจะไปดูมะพร้าว เดี๋ยววันนี้คุณ Kru Pim มีคำคล้องจองมะพร้าวมาฝากเด็กๆค่ะ ไปฟังคุณ
ใช่ค่ะ
Kru Pim เลยค่ะ
คำคล้องจองมะพร้าว มะพร้าวลูกกลมๆ มาลองชมมาลองทาน มะพร้าวรสหอมหวาน ทำขนมตาล อาหารไทย เนื้อมะพร้าวมีสีขาว ทำขนมหวานแสนชื่นใจ กะลาอยู่ข้างใน ผลเขียวใหญ่คือมะพร้าว
ว้าว มะพร้าวที่ท่องไปนี้เห็นไหมคะ ในคำคล้องจองมะพร้าวเขาก็บอกคุณลักษณะและประโยชน์ของมะพร้าวนะคะว่าเอาไปทำอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
แต่นี้เราพร้อมแล้ว เรามาดูกันเลยค่ะ ว่ามะพร้าวอ่อนและมะพร้าวแก่มีลักษณะอย่างไรนะคะถ้าเด็กๆมาโรงเรียนเนี่ยคุณครูก็จะพาเด็กๆสำรวจใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
Kru Pim
ใช่ค่ะ
ค่ะ ว่าที่โรงเรียนของเรามีต้นมะพร้าวหรือเปล่า
อ่า
แต่ที่คุณครูสองคนไปสำรวจมาแล้ว มีต้นมะพร้าวนะคะ อยู่บริเวณหน้าโรงเรียนแล้วก็ด้านข้างรั้วโรงเรียนค่ะ
อ่า
Kru Pim แต่ที่บ้านเด็กๆมีหรือเปล่านะ
อ่า ต้องไปลองสำรวจดูนะคะ
ค่ะ ถ้าเด็กๆที่บ้านปลูกต้นมะพร้าวอย่าลืมสำรวจแล้วมาบอกคุณครูบ้างนะคะ ว่ามีต้นมะพร้าวหรือเปล่าค่ะ แต่อันนี้คุณครูเตรียมลูกมะพร้าวผลมะพร้าวที่เป็นทั้งอ่อนและแก่มาให้เด็กๆดูค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะว่ามะพร้าวมีลักษณะอย่างไรคะเหมือนในคำคล้องจองหรือเปล่า Kru Pim
นะคะ เราจะเริ่มจากมะพร้าวอ่อนนะคะ มะพร้าวอ่อนเนี่ยรูปร่างลักษณะภายนอกของเขานะคะ
ค่ะ
ก็จะมี
ผลกลม
สี ผลกลมนะคะ มีสีเขียวอ่อน แล้วก็จะมีจุกแบบนี้นะคะ
ๆค่ะ
ซึ่งจะมีลักษณะที่แข็งนะคะ ซึ่งเปลือกของมันเนี่ยมีความหนานะคะ ก่อนที่เราจะรับประทานเนี่ยเราก็ต้องปอกเปลือกออกก่อนนะคะ
ค่ะ
อ่า เรามาดูลักษณะภายในกันบ้างนะคะ เมื่อเราผ่าออกแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ อ่า เด็กๆดูนะคะ นี่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้
ซีกเลย โอ้ อ่า
นี่ค่ะ
อย่างนี้คือมะพร้าวนะคะ ด้านในนะคะ เขาก็จะเป็นแบบข้างในนะคะ ก็จะมีรอบนอกตรงนี้เขาเรียกว่า เปลือกมะพร้าวนะคะ ค่ะและตรงนี้ก็จะเป็นกาบของเขานะคะ
ค่ะ
กาบมะพร้าวใยมะพร้าว แล้วก็หุ้มด้วยอะไรคะ อันนี้ส่วนนี้เขาเรียกว่า กะลา
กะลา
ค่ะนะคะ และด้านในนี้จะพบอะไรของเขาคะ
ข้างในเนี่ยก็จะพบเนื้อของมะพร้าวนะคะ
สีอะไรคะ
มีสีขาวนะคะ เราสามารถรับประทานในส่วนนี้ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเนื้อเขาแข็งหรืออ่อนคะ
อ่า
Kru Pim อย่างเงี้ย
เนื้อของเขาเนี่ยจะมีลักษณะที่อ่อนนุ่มนะคะ เราสามารถใช้ช้อนเนี่ยขูดทานได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ นี่คือมะพร้าวอ่อนนะคะ เนื้อเขาก็จะอ่อนหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอาไปทานได้เลย หรือว่าเอาไปทำขนมเหมือนในคำคล้องจองเลยใช่ไหมคะ Kru Pim
ใช่ค่ะ
ส่วนเราเวลาเราผ่าอย่างเงี้ย ก็จะมีน้ำมะพร้าวด้วย น้ำมะพร้าวก็เอาไว้ดื่มได้นะคะ ไปทำขนมได้นะคะ นี่คือมะพร้าวอ่อนนะคะอ่ะพอแบ่งครึ่งอันนี้เราผ่าครึ่ง ตอนแรกเป็นหนึ่งลูก เราผ่าครึ่งออกมาก็จะได้สองส่วนนะคะอ่าอันนี้เรามาดูมะพร้าวแก่กันบ้างค่ะ Kru Pim บอกไปแล้วว่า มะพร้าวแก่ก็เป็นลูกวงกลมเหมือนกับมะพร้าว
อืม
อ่อนเลย แต่ลูกมะพร้าวแก่จะมีน้ำหนักเบากว่ามะพร้าวอ่อนค่ะ Kru Pim
ใช่ค่ะ
มะพร้าวแก่นะคะเขาก็จะมีเปลือกที่แตกต่างกับมะพร้าวอ่อนคือมะพร้าวอ่อนสีเขียว แต่มะพร้าวแก่เป็นสีอะไรคะ
สีน้ำตาลนั่นเองค่ะ
ค่ะ มีลักษณะเป็นลูกกลมๆ แล้วก็มีก้นตรงนี้นะคะ แล้วก็มีจุกเหมือนกัน แต่มะพร้าวแก่เนี่ย เมื่อเขาสุกแล้วนะคะแก่จากเนี้ยคั่วก้านอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะหลุดออกไปนะคะ อันนี้มะพร้าวแก่ตรงนี้เขาเรียกเปลือกใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาดูกันค่ะผลของมะพร้าวแก่เอาเปลือกออกแล้วนะคะ เราก็จะผ่าครึ่ง อ่ะนับพร้อมกันหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง นี่
นี่คือมะพร้าวแก่นะคะมะพร้าวแก่ของเขานะคะ ก็คล้ายๆกับมะพร้าวอ่อนเลย แต่แต่ความหนาของมะพร้าวแก่ค่ะ เนื้อเขาเนี่ยจะหนากว่าแล้วก็แข็งกว่านะคะ แล้วตรงนี้เขาก็เรียกกะลาเหมือนกันเลยค่ะ Kru Pim แล้วก็เอาไปทำเป็นของเล่นหรือว่าทำเป็นอุปกรณ์ได้นะคะ ก็จะได้เป็นกะลาที่แข็งๆนะคะ เราก็จะเห็นด้านในทางนี้ก็คือเนื้อของเขานะคะ เนื้อมะพร้าวเนี่ยจะมีความแข็งเนื้อมะพร้าวแก่นะคะ เขาจะเอาไปขูดค่ะ แล้วก็เอาไปคั้นกะทิ เอากะทินะคะ ที่ได้จากเนื้อมะพร้าวเนี่ยไปทำอาหารค่ะ ได้ทั้งอาหารคาวและอาหารหวานเลยนะคะอ่านี่ก็จะได้ประโยชน์ของเขานะคะ เห็นไหมคะ ความแตกต่างของมะพร้าวนะคะ อันนี้ Kru Pim อยากรู้ไหมคะว่ามะพร้าวเนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้าง
อ่าอยากรู้ค่ะคุณเก๋
มะพร้าวนะคะ เอาไปทำขนมต่างๆได้ทำอาหารได้ต่างๆเลยนะคะ แต่ถ้าเราอยากกินสดก็เราก็ต้องเลือกกินมะพร้าวอะไรคะ
มะพร้าวอ่อนสีเขียวแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ กินได้ทั้งเนื้อทั้งน้ำได้เลยตอนนี้ แต่ถ้าเราจะเอาไปทำขนมทำอาหารเราต้องเลือกมะพร้าวอะไรคะ
มะพร้าวแก่นั่นเองค่ะ
ค่ะเราต้องเลือกมะพร้าวแก่นะคะ เพื่อไปทำอาหาร แต่คุณครูเดี๋ยว Kru Pim จะให้คุณครูนะพาเด็กๆลองขูดเนื้อมะพร้าวกันค่ะ แล้วก็เอาไปคั้นกะทิดูซิว่ามะพร้าวเนี่ยไปคั้นแล้วได้น้ำกะทิสีอะไรคั้นแบบไหน แล้วก็ไปทำขนมต่อในคลิปต่อไปนะคะ แต่วันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ